แผ่นทองเป็นแผ่นทอง
อืม
ที่มีอักขระเลขยันต์
ครับ
ครบครันเลยทีเดียวนะจะเห็นไหมฮะเป็นมหายันรวยสิบทิศซึ่งอยู่กลางแผ่นทอง
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะซึ่งประกอบไปด้วยพระคาถาต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะโมทยะหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ พระคาถาหัวใจพระศิวลีนะชาลิตินะฮะอันนี้ก็เน้นในเรื่องของโชคลาภ พระคาถาเกี่ยวข้องกันทางด้านการเงินก็คืออุอากาสะอันนี้การงานการเงินดีตามตำนานความเชื่อเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะยังมีอิสวาสุนะหัวใจแก้วสามประการก็คืออิติปิโสนั่นเองนะแต่เป็นตัวย่อเอาใส่ลงในมหายันรวยในนี้ด้วยยังมีพระคาถานมะอาอุป้องกันภัยยังมีพระคาถานมะพัทธะ ปรับธาตุหนุนดวงอยู่ในนี้ด้วยยังมีณร้อยแปดต่างๆซึ่งเป็นณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองณโภคทรัพย์ณประสบความสำเร็จณวนณเวียนณลงไหลณเมตตาต่างๆรวมแล้วอยู่ใน มหายันรวยสิบทิศแผ่นนี้และยังได้ผ่านพิธี ต่างๆถึงสามวาระด้วยกันเราก็อยากให้คนที่ได้เช่าบูชาไป เอาไว้เป็นที่พึ่งทางใจเอาไว้ค้าขายดีๆไว้ เชื่อเชื่อมั่นใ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 นแผ่นมหายันรวยที่อาจารย์ทำและอาจารย์ยังได้จารพระคาถาณชาลิตินะด้วย ปากกานะฮะกดลงไปนะฮะเขียนณชาลิติในแผ่นนี้ด้วย
ครับ
ครับ
แผ่นทองแผ่นนี้เป็นแผ่นที่เราสามารถพกพาได้นะอาจารย์
เอาใส่กระเป๋าตังค์ก็ได้
ครับ
นะก็ถือว่าเรียกเงินเรียกทองกระเป๋าตุงนะจะได้เงินไม่ขาดมือ
ครับ
บางคนก็เอาใส่หลังเคสโทรศัพท์นะ สวยๆแบบนี้
อืม
เพราะในในในโลกปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าทำธุรกิจผ่านโทรศัพท์กันเป็นส่วนใหญ่
อืม
การติดต่อประสานงานนักธุรกิจต่างๆอยากให้ประสบความสำเร็จอยากมีความเชื่อมั่นอยากมีที่พึ่งทางใจก็เอาแผ่นทองใส่ หลังเคสโทรศัพท์